สวัสดีจ้า พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาโฮมตุ้มบังเหตุโลกค่า อย่าให้มีภัยสังแลนกลุ่มมาไก่ซับหาภัยให้ไกลเสียง อันตรายให้ไกลห่างโพยพยาธิให้ดีให้ห่างไกลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายสำอางคนเก่าคนเดิมคนนี้คนงามๆคนนี้นะก็ได้มาเว้า ได้นำเอาวิดีโอ อันที่ มีแต่สิ่งดีๆงามๆมาฝากพี่น้องทุกๆท่าน นี่ละสิเบิ่งคนหล่อสิเบิ่งคนงามสิเบิ่งคนสวย มาเบิ่งได้ วิดีโอนี่มีให้เบิ่งเบิ่งให้เป็น เฮาเกิดมาเป็นคน คนเฮาต้องมีศีล ศีลธรรมนี่นำเฮาให้เรื่องรุ่ง มีศีลธรรมสิ่งที่มุ่งย่อมได้สม มีศีลธรรมนำให้สบายอารมณ์ มีศีลธรรมคนนิยมทั่วแดนดิน ภาพวิดีโอที่ยายสำอางได้นำมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ ชมและได้ฟังกันเมื่อในมือนี้ก็เป็นภาพวิดีโอเป็นวันพระใหญ่ วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น15 ค่ำ พี่น้องก็สิฮู้พี่น้องก็สิเห็นที่ได้เฮ็ดบุญกันทั่วฟ้าเมืองไทยเฮ็ดบุญกันหลายมองหลายวัดหลายว่าเนาะ อันที่ยายเอามาให้เบิ่งนี่มันเป็นวิดีโอที่ยายถ่ายมาจากวัดบ้านโนนเหลื่อม ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา วันมาฆบูชานี่ก็ย่อมาจากคำว่า มาฆปุรณะมีบูชา แปลว่าการบูชาพระในวันเพ็ญเดือน 3ถือเป็นวันจาตุรงคสันนิบาต แปลว่าการประชุมอันประกอบด้วยองค์สี่ซึ่งเป็นเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นพร้อมกันในสมัยพุทธกาล คือพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป ซึ่งจาริกไปเผยแผ่พุทธศาสนาในสถานที่ต่างๆ เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ณ เวฬุวันมหาวิหารกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ แล้วก็พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปล้วนแล้วเป็นพระอรหันต์ได้รับการบวชจากพระพุทธเจ้าโดยตรง ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา แล้วพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป ต่างมาประชุมพร้อมเพรียงกัน โดยที่บ่ได้มีการนัดหมาย บ่ได้ส่งจดหมายหากัน บ่ได้โทรศัพท์หากัน บ่มีสิ่งใดที่จะสื่อสารหากันได้ มาด้วยใจ มาด้วยความคิด ในมื้อนั้นตรงกันพอดีทุกรูปคิดนำกันคิดพร้อมกัน ก็เลยมาเจอกันตรงนี้พอดีแล้วล่ะ และวันที่มาประชุมกันนั่นตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะพอดี วันเพ็ญกลางเดือน 3 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนา เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาคือโอวาทปาติโมกข์นี่แหละยายก็นำมาเว้าให้ฟังเป็นพอประมาณ โอวาทปาติโมกข์ก็คือข้อธรรมอันเป็นหลักหรือหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา 3 ประการ ก็ได้แก่ไม่ทำความชั่วทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส แล้วการแสดงของโอวาทปาติโมกข์ การแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์ พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงที่วัดเวฬุวนาราม เวลาบ่ายว่าซั่น ในพระนครราชคฤห์ แคว้นมคธ หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และสั่งสอนพระธรรมมาเป็นเวลาระยะ 45 ปี พระองค์ทรงปลงอายุสังขารคือตั้งพระทัยว่าต่อแต่นี้ไปอีก 3 เดือน เราจักเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน การปลงอายุสังขารก็ตรงกับวันมาฆบูชาในปีที่พระพุทธเจ้ามีพระชนมายุ 80 พรรษาคือกัน ก็ด้วยเหตุนี้ในวันมาฆบูชา ชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้ารวมสองอย่าง สองประการก็คือเป็นวันที่แสดงโอวาทปาติโมกข์ และก็เป็นวันปลงอายุสังขารนำ มื้อนี้พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายเพิ่นก็ได้มาวัดมาวาเนาะ ทั้งลูกหลาน ทั้งพ่อลุงแม่ป้าอาวอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ได้มาวัดมาวากัน เพราะว่าเป็นวันพระใหญ่ 15 ค่ำเดือน ยามมื้อแลง ยามมื้อคืนสิเบิ่งนั่น เดือนหงาย แจ้งจ่างป่างแล้ว เบิ่งพุ้นเพิ่นก็มาใส่บาตรใส่พกน่ะ เพิ่นชำระจิตใจเพิ่นให้ สดใส ให้สดชื่นอยู่ตลอดเวลา เพิ่นมาวัดมาวา อุทิศส่วนกุศล สิ่งดีๆ งามๆ ให้กับตน ให้กับผู้ที่ล่วงลับไป คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ให้กับตัวเองนำ อันธรรมะชำระจิตใจให้ผ่องแผ้ว ดังดวงแก้วส่องสว่างพร่างพรายแสง จิตมืดมัวตัวตัณหาพาภัยแล้ง กลับเปลี่ยนแปลงด้วยธรรมะชำระใจ นั่น เปลี่ยนแปลงได้เนาะ ชำระใจ นั่น สุขสดใสกันทุกคน สุขสดใสกันตลอดเวลา มื้อนี้เพิ่นมาแล้ว โอ้ย ดีใจนำเพิ่น ชุ่มใจนำเพิ่น เย็นใจนำเพิ่นเนาะ เพิ่นได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันวันมาฆบูชา ยามมื้อแลงมีการเวียนเทียนนำ เวียนเทียนรอบโบสถ์พุ้นละ ก็ขอให้ทุกๆ คนทุกๆ ท่านที่ได้รับชม ที่ได้รับฟัง ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองอยู่ตลอดเวลา ให้มีสิ่งดีๆ มาโฮมมาตุ้มบังเหตุโรคา ให้สุขสดใสตลอดเวลาทุกท่าน เอาเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิได้เอามาให้เบิ่งกันอีกหลายๆ แบบหลายๆ อย่างอยู่ดอก สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สวัสดีจ้า
Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ.